อันนี้ก็ด่างใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย ต้นนี้ด่างใช่ไหมต้นเนี้ย โอ้สีตัดกันชัดเจนมากเลย ต้องถามผู้รู้ละ อันนี้หรือเปล่ามันคือด่างใช่ไหมหรือว่ามันติดโรค สวยครับสวย สวัสดีครับช่อง mienh Chanel นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าป่า ป่ากล้วย เดี๋ยวเราจะไปหาเอ่อ เขาเรียกอะไรนะต้นไม้ด่างกล้วยด่าง ตอนนี้ผมอยู่ในดงกล้วยป่า เพราะว่ามันยังเป็นกระแสฮิตฮอตยัง ยังขายได้ทุกวันนี้อยู่นะเดี๋ยวผมลองเข้าไปหาดูเผื่อว่าจะมี โชคมีดวงกับเขาบ้าง เห็นเขาบอกว่า แถว โซนเขตเชียงแสนนี่เขาหาได้จำนวนมาก เนาะไม่รู้ข่าวลือข่าวจริงเนาะ เขามาปั่นอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปหาดู เดี๋ยวผมจะใช้เวลาครึ่งวันในการหานะครับเดี๋ยว ผมจะ อัปเดตถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมอยู่ในดงกล้วยป่าแล้วครับ ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันฮะ ก็กลัวจะมีพวกงู พวกสัตว์มีพิษนะครับ สูงมาก กล้วยป่าสูงมาก โอ้นี่ครับ นี่ ต้นเฟิร์นโบราณ ต้นเฟิร์น สวยครับสวย นะครับอันนี้น่าจะขายได้เนาะ ต้นเฟิร์นโบราณ นะครับ โอ้ตัว ใหญ่ด้วยสูงด้วย ต้นเฟิร์นยักษ์ มันน่าจะมีตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์มาแล้วฮะต้นเฟิร์น พวกต้นเฟิร์นต้นมอส นี่ครับต้นบอนป่า สวยมากครับ ใบมันเลยเสียดายมันไม่ด่างเนาะ นี่ครับ โอ้ต้นนี้สวยมาก มามันไม่ด่างนะครับมันไม่ด่างแต่เอ่อ มันก็มีความสวยของมันนะครับ โอ้นี่ถ้า เสียดายครับมาอยู่ไกลไปหน่อย ถ้าอยู่ใกล้ๆผมจะขุดไปปลูกที่บ้านเลย แปลกดีครับไม่เคยเห็นด้วย นี่ครับ โอ้ใบสวยมาก กล้วยป่าคงหมดหวังแล้วครับ สูงมาก เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆดีกว่า ถือว่ามาผจญภัยแล้วกัน สวยมากต้นนี้ เดี๋ยวผมว่าผมขุดกลับบ้านไปดีกว่า ไกลหน่อยแต่ยอมแบกดีกว่าเนาะ ต้นอะไรไม่รู้ ข่าหรือเปล่าเนี่ยต้นข่า แบบนี้ด่างไหมเนี่ย แบบนี้ด่างใช่ไหม สวยครับสวย แต่ทำไมมันมีใบเดียว <laughs> สองใบสองใบ ไม่น่าจะใช่เนาะ เพราะใบที่ออกใหม่มันไม่ด่างด้วย ปล่อยไปดีกว่า ต้นนี้ด่างใช่ไหมต้นเนี้ย โอ้สีตัดกันชัดเจนมากเลย ต้องถามผู้รู้ละ อันนี้หรือเปล่ามันคือด่างใช่ไหมหรือว่ามันติดโรค สวยครับสวย ครับตอนนี้เดี๋ยว ผมมาถึงป่าบอนแล้วเดี๋ยวผมจะลุยดูสิ ว่ามีบอนด่างไหม เดี๋ยวผมจะลุยป่าบอนนี่สุดลูกหูลูกตาเลยครับป่าบอนแถวนี้ คันแน่ๆ ต้นนี้ เห็นไหมครับ ต้นนี้ก็มีรอยด่างนะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วมันไม่น่าจะ เอ่อ ด่างเพราะด่างเพราะเอ่อ เป็นโรคครับเนี่ย นี่ครับ ไอ้ที่มันด่างเพราะว่าติดไวรัสแน่ๆครับ นี่ครับ ก็ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่น่าจะใช่ครับ มันด่างเพราะไวรัสแน่เลย ดูลักษณะใบก็ไม่สมบูรณ์แล้วครับ ก็ยังมีอีกเยอะครับเดี๋ยว ตามรอยไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ด่างครับอันนี้ ด่างชัดเจนเลย แต่ไม่รู้เขาเอาไหมเนาะแบบนี้เนาะ เพราะมันอ่าเล็กน้อยมากนิดเดียว นี่ครับเพราะว่าหลายใบ หลายใบมันไม่ด่างมันด่างแค่ใบเดียวเนี่ยครับ ไม่รู้ใช่ไหมเนาะเดี๋ยว ยังไงก็เก็บภาพไว้ก่อน นะครับ สวยดีครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพไว้ถามผู้เชี่ยวชาญนะว่าใช่ไหม เพราะว่ามันมีแค่นิดนิดหน่อยเนาะ มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วเนาะ เริ่มจะหิวข้าวแล้วเดี๋ยวผมกลับแล้วครับเดี๋ยว ว่างๆถ้าฝนตกก็จะเข้ามา ลองพิสูจน์ดูเนาะว่ามีจริงไหมนะเดี๋ยว ถ้าเกิดฝนตกหรือว่าช่วงไหนว่างๆเดี๋ยวจะจะเข้าป่ามาหาใหม่นะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม จน ท้ายคลิปนะครับขอบคุณจริงครับ ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ
mienh Chanel.